ที่ญี่ปุ่นทางโรงเรียนจะให้เด็กๆใช้กระเป๋าผ้าแบบนี้นะคะ ไว้ใส่ของไปโรงเรียนนะคะ ซึ่งคุณแม่บางคนก็จะซื้อ หรือบางคนก็จะทำให้ลูกเองนะคะ แต่แม่อยากทำให้ลูกเองค่ะ เราสามารถเลือกลายที่ลูกชอบได้นะคะ แล้วกระเป๋าที่แม่ทำ แม่จะรีดผ้าแข็งทับชั้นหนึ่งก่อนเพื่อให้กระเป๋าคงรูปสวยงามนะคะ แล้วก็ปิด ด้วยผ้า สีซับในอีกชั้นหนึ่ง เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการวัดผ้าแล้วก็ตัดผ้ากันนะคะ หลังจากตัดผ้าเสร็จเราก็มาเตรียมเย็บกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะผ้าสีขาวที่แม่บอก เมื่อกี้ก็คือที่ทำให้ผ้าแข็งอะค่ะ คือแม่ไม่เคยตัดผ้าไม่เคยเย็บผ้านะคะ ไม่รู้เรื่องเลยตอนอยู่ไทยก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ที่ใช้ทำปกเสื้อนะคะ นั่นแหละค่ะ แม่เอาอันนั้นมารีดทับผ้าซับในอีกทีหนึ่ง มันก็จะทรงตัวขึ้นนิดหนึ่ง ซึ่งมันจะสวยกว่าไม่ใช้เลยนะคะ แต่ก็จะไม่แข็งเหมือนใช้แผ่นพลาสติกที่เขาใช้ทำกระเป๋าอะนะคะ ซึ่งแม่ก็ลองใช้กับกระเป๋าของลูกนี่แหละค่ะ ก็จะมีคุณแม่บางคนที่เขาชอบแบบนี้เขาก็จะสั่ง แต่ว่าราคามันก็จะแพงขึ้นกว่าปกตินิดนึง เพราะว่าเท่ากับเราใช้ผ้า3ผืนเลยอะค่ะ แต่ลูกค้าก็เลือกได้ค่ะ ถ้าคนที่อยากเซฟราคาก็จะไม่เอาผ้านี้ก็ทำให้ได้นะคะ แม่มีความสุขที่ได้ทำมากกว่าค่ะ ไม่ได้เน้นว่าได้กำไรอะไรขนาดนั้น เพราะบางอันก็แทบไม่ได้กำไรเลย แต่ก็ รู้สึกดีที่ได้ทำค่ะ คือเริ่มจาก เราไม่เคยทำด้านนี้มาเลย พอย้ายมาอยู่ญี่ปุ่น ไม่ได้ทำงาน มีเวลาว่างเยอะ ก็เลยหาอะไรทำค่ะ แล้วแม่สามีท่านเก่งด้านนี้ ท่านก็สอนแล้วก็ให้จับเครื่องนี้มาค่ะ พอตอนท้องแม่ก็ มานั่งเย็บผ้าปูที่นอนปลอกหมอนให้ลูกไว้ให้ลูกนะคะ เนี่ยเลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเย็บนั่นนี่เป็นต้นมาเลยค่ะ แล้วพอลูกสาวไปโรงเรียน แม่ก็ทำกระเป๋าให้ไปใช้ที่โรงเรียนนะคะ แล้วแม่ๆของเพื่อน เขาเห็น เขาก็ถามว่าไปซื้อที่ไหนอะไรแบบเนี้ย นี่แม่ก็เลยบอกว่าแม่ทำเอง เขาก็เลยให้ทำให้หน่อย แล้วก็แนะนำให้ทำขาย จากนั้นมาก็เลยลองทำขายดูค่ะ ก็พอได้บ้าง เพราะเราก็ไม่มีเวลามาก เพราะว่าลูกชายคนเล็กก็ยังเล็กอยู่ ก็เลยทำได้เท่าที่ทำไหวอะค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าที่ลูกค้าสั่งตัดมานะคะ เลยถือโอกาสนี้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเย็บกระเป๋าแบบนี้บอกได้นะคะ ไว้มีเวลาแม่จะทำคลิปโดยละเอียดมาให้ดู เพื่อนๆจะได้ลองทำดูได้นะคะ ค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ 1 ใบ อันนี้คือถุงใส่กล่องโอเบนโตะ ทำไว้ให้ลูกชายไปใช้ที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็เป็น ผ้ารองโอเบนโตะทานข้าวที่โรงเรียนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถุงใส่กล่องโอเบนโตะ 2 ถุง กับผ้ารองจานหรือผ้ารองโอเบนโตะทานข้าวอีก 4 ผืนนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมแล้วก็ทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
最後まで見てくれてありがとう。違うクリップも見てくださいね。กดติดตามด้วยนะคะ バイバーイ。